Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down, let it ride.
สวัสดีครับ เอฟ ซี นตีมีดเดินป่าครับ วันนี้ครับนตีพาเพื่อนๆครับมาเที่ยวชมงานแข่งขันมีดอีเน็บและมีดฟรีสไตล์ครับแห่งประเทศไทยครับ สนามนี้เป็นสนามที่ สิบ ครับ จังหวัดแพร่ครับเป็นเจ้าภาพในการจัดครับ แล้วก็ปีนี้ครับจัดที่ตำบลร่องฟองครับ อยู่ในงานครับนะจัดร่วมกับงานตรงนี้ครับ นี่ครับ อ่าเป็นกิจกรรมยกระดับหมู่บ้านโอท็อปณวัดวิถีนะครับ รองรับการท่องเที่ยวโดยชุมชนวิถีใหม่ของหมู่ห้านะครับตำบลร่องฟอง เหล็กกล้า ผ้าดีต้องที่ร่องฟองครับนะตำบลที่นตีอยู่เป็นตำบลร่องฟองนะครับ เป็นตำบลอุตสาหกรรมมีด พระจอบเสียมมีโรงงานเหล็กโอ้โหนะครับ โรงงานเหล็กเต็มหมู่บ้านเลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่นตีอยู่เป็นสถานที่จัดงานนะครับ พอดีนะครับต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับ คือนาตีไม่ได้อ่าไม่ได้บอกล่วงหน้าเนาะไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะมีการจัดงานแข่งขันมีดครับ มันก็ฉุกละหุกพอสมควร ตรงนี้ครับดูครับบรรยากาศภายในงานครับ ตอนเย็นก็จะมีร้านค้ามาขายของนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นซุ้มสินค้าโอท็อปครับนะ โอ้โหนะแต่ว่าตอนกลางวันนี้เขายังไม่มานะเขายังไม่มาเขาจะมาตอนช่วงบ่ายแก่ๆจนถึงตอนเย็นนะครับ ดูครับ ก็หลากหลายนะ คนไหนที่พลาดวันนี้ก็ เดี๋ยวปีหน้าครับ ปีหน้าสนามแพร่ครับ จัดทุกปีอยู่แล้วนะครับ จัดทุกปีอยู่แล้วนะ บรรยากาศดีมากนะ ก็จะมีลานเบียร์ตอนเย็นมีลานเบียร์มีโฟกซองตรงนู้นตรงนี้นะครับ แล้วก็แข่งขันมีดอยู่ตรงนู้นครับ แข่งขันมีดนะ อ่าไปเดี๋ยวเราไปดูสถานที่แข่งขันมีดกันครับ ที่นาตีเปิดคลิปเมื่อกี้ตรงนี้เป็นเวทีกลางนะครับ ก็จะมีโฟกซองแล้วก็มี การละเล่นนะครับ ตอนกลางคืนนี่ บรรยากาศดีครับนี่ดูแม่น้ำ บรรยากาศดีมาก เห็นไหมครับ โอ้โหอากาศเย็นสบายเลยนะครับ นักแข่งนี่ชอบเลยนะ นักแข่งชอบเลย อ่าตรงนี้ดูครับ ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านร่องฟองครับ อุตสาหกรรมครัวเรือนได้มาตรฐานสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ผู้ชายตีเหล็ก อันนี้คือสโลแกนของตำบลเลยนะครับ ผู้ชายตีเหล็ก ผู้หญิงเย็บผ้า สามัคคีพัฒนาชาวประชาเป็นสุขนะครับ เพราะว่าตำบลที่นตีอยู่เนี่ย ผู้ชายส่วนมากครับเขาจะตีเหล็กกันนะ แล้วส่วนผู้หญิงอาจจะเย็บผ้า ผ้ามัดย้อมผ้าต่างๆ รวมไปถึงเสื้อผ้าหม้อห้อมนะครับ ก็เยอะเลยครับอันนี้เป็นเป็นประวัตินะครับคร่าวๆนะครับ อ่า อ่าคนนี้ครับสายพัฒนาครับ
ครับ
ลงแข่งไหมครับ
ลงครับ
ลงกี่คนครับ
สองครับ
สองคนนี่อันนี้คืออ่าช่างเก่งนะครับ โรงงานโรงตีเหล็กสายวัฒนานะครับอ่าครับผม นี่คือสถานที่แข่งขันนะครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับผม
ครับนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นแม่งานเลยครับ
ยินดีต้อนรับครับ ห้องมหาน้อย ห้องมหาน้อย
<laughs> ครับผม ครับผม อ่า สวัสดีครับท่านกำนันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นแม่งานนะครับ โน่นโน่นเขากำลังเช็คสนามกันอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูแป๊บๆนะตีพาไปดูเซอร์ไพรส์หลังงานครับ เซอร์ไพรส์หลังงานครับ แอบถ่ายแอบถ่าย นี่คือ วัสดุนะครับ เป็นไม้ไม้รกฟ้าครับ ไม้รกฟ้าผสมไม้กระถินนรงค์นะครับสองตัวนี่คือโคตรแข็งเหนียวเลยครับ ตัวนี้จะเป็นด่านเปิดกับด่านปิดนะครับ อ่า ฟันฟันคนละหกเล่มนะ ฟันคนละหกเล่ม ด่านเปิดเป็นด่านไม้นอนสองนะครับ แล้วก็ด่านไม้ตั้งสองแล้วก็ด่านปิดไม้นอนอีกสองนะครับ คนละหกเล่มอย่างโหดนะครับนะ โอ้โห นี่ครับ แล้วเซอร์ไพรส์ตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นเป็นไม้นิ้ว นี่นะครับ นี่เป็นไม้นิ้ว ไม้ดำแดงนะครับ ตัดให้ขาดนะ ตัดให้ขาด ถ้าตัดโดนสีดำเนี่ยได้ไปสิบคะแนนนะครับ ถ้าไม่โดนสีดำนะครับ ได้แค่ห้าคะแนนนะครับ แต่ต้องขาดนะครับ ยาก ยากมาก ไปไปดูครับ นี่บรรยากาศภายในงานครับกำลังเช็คด่านนะครับ คึกครื้นครับคึกครื้นเลยครับ มาเดี๋ยวน้าตีจะพาไปดูด่านแรกด่านแรก สวัสดีครับช่างอาร์มครับ ช่างอาร์มแห่งบ้านมีดยี่เป็งโอ้ถ่ายย้อนแสงหน่อยฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับมาจากเชียงใหม่อำเภอพร้าวนะครับตัวแทนมากันกี่คนครับตัวแทนอำเภอพร้าว
มาจากเชียงใหม่ครับผม มากับภรรยาสองคน
อ๋อแล้วทีมงานคนอื่นล่ะครับ
ทีมงานติดงานราชการหมดเลย
ติดภารกิจ อ๋อครับผม
วันนี้พามาดูด่านพิเศษ
นี่ด่านพิเศษตัวนี้ครับเซอร์ไพรส์ครับเป็นด่านหั่นเชือกนะอ่าตัวนี้ใหญ่พิเศษนะครับใหญ่พิเศษเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแนะนำกันนะครับ มาดูด่านแรกกันก่อนครับมาดูด่านแรกกันก่อน ตัวนี้ครับด่านไม้เปิดเห็นไหมครับด่านไม้นอนมีคน test เรียบร้อยแล้วนะครับโดนส่วนของตาม้าด้วย อ่า คนละสองตัวนี้เป็นไม้รองนะครับ คนละสอง เสร็จปุ๊บ ด่านที่สองก็จะมาตัดเชือก ตัดเชือกตรงนี้นะครับนี่ตัดเชือกตรงนี้นะครับ นักแข่งสามารถดัดได้ ดัดเพื่อให้ อ่ามันรับกับคมมีดเห็นไหมครับ พอดัดงอเสร็จปุ๊บ ปั๊บเข้าตรงนี้ให้
แกงกระดาษเข้ามายัง
นี่ด่านที่สองนะครับ ด่านที่สามสไลด์แกนกระดาษ ตัวนี้ครับสี่ครั้งครับปึ๊บ
หลวมมันยาก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสี่ครั้ง
หลวมมันยาก
หลังจากนั้นก็ไปหั่นเชือก
นะตีนี่ลงไปหน่อย
นี่ด่านหั่นเชือกเลยครับ
สองสองตีนี่ลงไปหน่อย
นี่ครับช่างสอสวัสดีครับช่างสอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เนี่ย เขาเรียกว่าตัวเต็งโคราชนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสองนะนะ แกต้องง้างนี่ออกไปให้มันกดลงมากกว่านี้
ใหญ่มาก สี่สิบมิลครับเนี่ยครับ สี่สิบมิล
แค่เนี้ย
สำหรับผู้ชายนะครับหั่นสี่ครั้งนะครับ
แกลองนึกนะ พอเวลามันหั่นแล้วมันบานเนี่ย
หั่น
มันไม่ได้มันไม่ได้พันเทปมันสายมาเหมือนขนม
เดี๋ยว ฟังช่างสอเขาอธิบายเลยครับ
เนี่ย
แล้วมันจะเข้ายาก
พอมันบานเนี่ย แกก็ต้องมานั่งเข้าเข้าถอดออกเข้าใจไหมไอ้แน่นไม่ใช่ว่าดีนะ
อ่าโอเค อ่างั้นเอาอย่างเงี้ยเลย
อ่าเห็นไหมครับ
แน่นนะมันต้องแน่นอันนี้นี่
แล้วส่วนผู้หญิงนะครับเขาจะให้เป็นเชือกเล็ก นะ ถ้าเป็นผู้หญิงให้เป็นเชือกเล็กครับ
แน่นไปแล้วมันเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนด่าน
แต่ผู้ชายที่เจอเชือกใหญ่ตัวนี้
มันมันรูดไม่ได้เพราะมันบานแล้วเข้าใจไหมเฮีย
หนึ่งสองสามสี่ด่านที่สี่แล้วนะครับด่านที่ห้าครับด่านลูกกอล์ฟ
ก็ต้องมานั่งขัด
ตัวนี้เป็นด่านลูกกอล์ฟ สี่ลูก โอ้โห สี่ลูกเลยเหรอครับ นะนี่มีคนเทสเรียบร้อยครับ ขอแค่เฉือนโดนครับขอแค่เฉือนโดนเนี่ยได้คะแนนนะครับ ขอแค่เฉือนโดนเท่านั้นเอง เออนาตีก็พูดอย่างเอาด่านต่อไปดีกว่าครับเดี๋ยวจำลำดับด่านไม่ได้ด่านต่อไปคือเป็นด่าน ตัดขวดน้ำจะเป็นขวดห้อยครับ ตัดขวดน้ำ ปั๊บปั๊บนะครับ แล้วก็ด่านตรงนี้ครับเป็นด่าน ตัดขวดตั้งครับ ขวดจะมาเอ่อจะวางเรียงอยู่หกขวดครับ แล้วก็ตัดให้ขาดนะครับ ถึงจะได้คะแนนนะครับ
นะมันต้องมันขัดออกนะมันใส่ยาก
ต่อไปครับขากลับจะอ้อมมาขากลับก็คือตรงนี้ครับ เป็นฟันขวดน้ำเหมือนกันตรงนู้นน่าจะเป็นแทงขวดน้ำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฟัน ปึ๊บปึ๊บนะ หลังจากนั้น ขวดน้ำครับมันเซอร์ไพรส์ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ ขวดน้ำมันพอมันมีดเปียกน้ำใช่ไหมครับ พอมีดเปียกน้ำปุ๊บเนี่ยด่านต่อไปจะต้องมาฟันกระดาษตรงนี้ครับ มีดเปียกน้ำต้องมาตัดกระดาษส่วนมากจะไม่ค่อยขาดแต่นะครับแต่ก็ส่วนมากเหมือนกันครับจะขาดทุกคนอ่ะเพราะว่ามีดที่เขาตั้งคมมานะคือคมคมครับโคตรคมเลยนะครับ มีดเปียกน้ำชวับชวับตัดหลังจากนั้นครับ ตัวนี้ครับ ตัดปลายหลอดกระดาษสองหลอดครับ ชิดให้อยู่บนข้อ เพื่อนๆดูข้อตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมีข้อพับนะครับให้ตัดเหนือข้อพับครับให้ขาดชึบชึบภายในครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นอีกสี่หลอดที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะเป็นการผ่าครับ ผ่าครึ่ง ให้ถึงโคนมีดไอ้ให้ถึงโคนหลอดสี่หลอดนะครับ ตัดปลายสองผ่าสี่ ก็จะทดสอบคมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีดหนึ่งเล่มจะต้องแบ่งการใช้งานในแต่ละด่าน ให้ถูกต้องนะครับส่วนปลายไว้ใช้ทำอะไรส่วนโคนมีดไว้ใช้ทำอะไรครับอยู่ที่อยู่ที่อ่าเขาเรียกว่าสไตล์การตั้งคมมีดของแต่ละช่าง ต่อไปย้อนกลับมาก็จะเป็นด่านไม้ตั้งตรงนี้ครับ ตรงนี้คือด่านไม้ตั้ง เราจะเอาไม้หน้าสามตั้งสองสองอันนะครับประกบสองขึ้นมา อ่านะครับ แล้วหลังจากนั้นครับก็จะเป็นไม้ดำแดง สวัสดีครับสลาวีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ
ครับ ก็ประมาณสักปีนึงได้แล้วเนาะ
ปีเนาะ
ครับประมาณ
ครับอืม
เขาก่อน อืม
วันนี้ผมตั้งใจจะมาถ่ายมีดของสลาวีเลยนะครับเนี่ย
ครับมีดนะครับ
ครับเดี๋ยว
มีดอยู่ที่โต๊ะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บผมแนะนำด่านเสร็จปุ๊บเดี๋ยวให้สลาวีแนะนำมีดสลาวีหน่อย
ครับครับได้
ครับ สลาวีครับหรือไอรอนวีครับวันนี้ทีเด็ดมีดของแกครับสวยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เห็นแกรีวิวนะครับ
ครับ ครับ
ลงคลิปรีวิวใน เฟสบุ๊ค อย่างนี้เหมือนกัน
พอพอดูได้ครับพอดูได้
เจ๋งเลยละครับเจ๋งเลยละครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรบกวนสลาวีแนะนำอ้าวด่านต่อไปครับเป็นด่านตรงนี้ครับ ไม้ดำแดงไม้นิ้วแต่ว่าเราจะไม่มีสีแดงแล้วมีแต่สีดำถ้าฟันโดนข้อสีดำเนี่ยได้สิบคะแนน ถ้าไม่โดนห้าคะแนน
ต้องให้สองคะแนน
แต่ต้องแต่ต้องขาดนะแต่ต้องขาดนะครับ
อ่าแล้วถามป๋าผมอีกทีแต่ที่คุยกันเมื่อกี้ให้แค่สองคะแนน
อ่า แล้วขากลับนะครับ
แต่ว่ามันเป็น
ตรงนี้ครับเป็นตัดเชือกอีกเหมือนกันครับ นะ ชุบ อ่าตัดเชือกเสร็จนะครับแล้วมาเจอ เอ สี่ โอ้รอบรอบนี้ เอ สี่ เรียงกันสองนะครับ อ่าต้องขาดด้วยคมมีดนะครับ เอ สี่ คือต้องขาดด้วยคมมีดขาดเพราะแรงป้านไม่ไม่ได้นะครับต้องดูที่ความคมของกระดาษนะครับชัดเฉือนปุ๊บนี่คือได้คะแนนเลยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็คือกลับมาฟันไม้ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกสองเล่มนะ แล้วก็กดหยุดเวลาโอ้โห นี่ป้ายฉากหลังยิ่งใหญ่อลังการครับ ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีของดีตำบลร่องฟอง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนะครับแข่งมีดมีวันนี้วันเดียวครับวันพรุ่งนี้งานก็ยังมีอยู่นะครับใครที่อยากมาเที่ยวดูชมสินค้าโอท็อปมาได้นะครับมีโฟกซองตอนช่วงเย็นจนถึงกลางคืนนะครับ โอ้โห สวยมากเลยครับเนี่ย นี่นี่นาตีก็เพิ่งเห็นภาพนะครับการแข่งขันมีดอิเนตแห่งประเทศไทยสนามสิบนะครับ สุดยอดหมด
เขาไปเอา
นี่ก็เป็นเจ้าภาพเป็นแม่งานอีกคนครับสวัสดีครับป๋าครับ
หยอยหยอย เราจะคาย เราจะคายไม้ยังไงหยอย เราจะคายไม้ยังไงไม้
นี่คือป๋าออดนะครับเป็นประธานกลุ่มมีดอีเน็บครับ ป๋า วุ่นวายเลยครับ <laughs> ป๋าวุ่นวายเลยประธานกลุ่ม
สวัสดีครับกำลังวุ่นนะครับสวัสดีครับ
มีดอีเน็บ มาจากโคราชเลยนะครับเนี่ย
มีครับได้ครับ
สนุกนะเป็นกันเองครับแต่ละคนแบบลุ่ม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 อะไรกันแสดงความคิดเห็นกันนะ สนุกมาก มาคราวนี้สุดท้ายเลยเรามาดูมีดกันบ้าง โอ้โห นี่คือเขา กวางด้ามเขากวางแล้วแกะสลักด้วยนะครับเนี่ย อืมของเฮียหลิวนะครับ ดูโลโก้ติดตรงนี้ครับนี่ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่าเนาะพอดีเราอาจจะย้อนแสง
มียัง มีหรือยังยัง
เฮียหลิวนะครับเป็นเหล็ก ดับเบิลยู ห้าร้อย ของโบเลอร์ครับ ตัวนี้ครับ
ยาวไป
เหล็กตัวนี้มีความพิเศษของเขาก็คือเป็นเหล็กที่มีลายโดยธรรมชาติ
เดี๋ยวสั่งแค่นี้แหละ
เป็นเหล็กที่มีลายโดยธรรมชาติเดี๋ยวน้าตีว่าจะเอามาทำมีดอยู่เหมือนกันนะ อุ้ยสวยมากครับสวยมาก แล้วตัวนี้ครับเป็นมีดของไอรอนวี มีดของไอรอนวีนะ ดีไซน์ไม่เหมือนใครเห็นไหมครับแปลกมากนะ โอ้สวย ดูครับนี่ก็ค่ายของเฮียหลิว เฮียหลิว เดี๋ยวแป๊บนึงน้าติจะ เอากล้องให้ดู นี่ เหล็ก เอส ยู เจ อีเน็บแห่งสยามโหสวยงามมาก นี่อีกครับเฮียหลิวเหล็ก หนึ่งจุดสองสองสามห้า เยอรมนี อีเน็บแห่งสยาม โอ้โห นี่ยังมาไม่ครบนะครับนักแข่งประมาณสี่สิบคนครับ ยังมาไม่ครบ นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวอีกสักพักครับเดี๋ยวน้าตีจะ กลับมาถ่ายการแข่งขันให้ดูอีกทีครับเดี๋ยวน้าตีต้อง ขออนุญาตไปทักทาย เพื่อนๆพรรคพวกก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูครับว่าการแข่งขันเขาแข่งกันยังไงนะครับไปเดี๋ยวครับ เอาละครับตอนนี้เฮียหลิวจะเป็นคนเปิดสนามนะครับ แห่งซุ้มบางไม่ไม้นะครับ <laughs> สุดหล่อนะครับรุ่นใหญ่ของเรานะครับ <laughs> วันนี้เดินทางไกลนะครับมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะครับ
คนแรกของเราคือเฮียหลิวสุดหล่อนะครับ ก่อนอื่นต้องขอให้วางในด่านให้เฮียหลิวทราบก่อนนะครับ
ตอนนี้ป๋าอ่อนนะครับประธานกลุ่มเด็บกำลังอธิบายนะครับ อธิบายแต่ละด่านนะครับให้เฮียหลิวฟังนะครับ
ฟันผ่าน ได้ เอ่อแก้ไขก็มียี่สิบห้าแต้มเป็นด่านบังคับผ่านต้องฟันให้ขาดถึงจะเป็นด่านที่สองได้ขยับเป็นด่านที่สองก็มีเหลียว ต่อไปด่านที่สองเป็นด่านเชือกครับปกติเป็นเชือกใหญ่นะครับแต่กลายเป็น เชือกเล็กก็สิบแต้มโอเคด่านนี้ สิบแต้มอันนี้สไลด์ออกห้าครั้งนะครับพี่หลิวห้าครั้งครั้งละคะแนนครั้งละสองคะแนนนะครับ สไลด์ออกห้าครั้งสิบแต้มนะครับต้องเต็มวงนะเฮียหลิวนะ ต้องเต็มวง ห้าครั้งจะได้สิบแต้ม เชือก เชือกเป็นเชือกโยงเรือ หลายตันครับ อาจารย์นอกี่ตันเชือกโยงเรือ สี่ร้อย สามร้อยตันนะครับเพิ่งเอามาจากเรือนะครับอาจารย์นอเริ่มเรืออาสานี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะหั่นไม่ขาดครับเรายุบ เหลือสองครั้งนะครับหั่นถ้าหั่นไม่ขาด ก็บอกว่ายอมสับแต่สับได้สองแต้มถ้าหั่นได้สิบแต้มโอเคนะ ทุกคนเข้าใจครับด่านหั่นเชือก ให้หั่นสองครั้งถ้าหั่นตั้งใจหั่นได้ หั่นละสิบแต่ถ้าหั่นแล้วไม่ขาดสับได้อันละสอง เป็นด่านบังคับต้องให้ขาดต่อไปลูกกอล์ฟสี่ลูกลูกละแต้มนะครับยี่สิบแต้มสี่ห้ายี่สิบฟันให้โดนก็พอรู้สึกว่าโดนเราให้นะครับ ต่อไปครับต่อไป
ไม่ได้อันหนึ่งก็ลง
แทงเหรอ ต่อไป
อันนี้ต้องแทงเพราะมันติด
ต่อไปตัด ให้มันมาเปียกที่ที่หมดขยับก็เอาตัดเอาไว้นี่เลอะหรือกลัว
โดนไหลไหลไหลลงน้ำ
อ๋อไหลลงน้ำอ่ะแทงเหมือนกันครับแทงกับตัด สิบแต้ม
อันนี้แทงอันนี้ตัดเพราะนี่มัน
เอาแทงหมดพี่เลยแทงหมดมาตัดฝั่งนี้
ตัดแล้วแต่
อ่ะอันนี้ อันนี้ หกขวดนะครับเพราะเราเจอเชือกขวดแล้วหกขวด ขวดห้าหกห้าสามสิบพอเสร็จแล้วก็มาตัดครับ
แบ็คแฮนด์หมด
ตัด
อย่างเดี๋ยวป๋า มันไม่ไม่ใส่น้ำหรอผมบังคับ ให้ใช้โฟร์แฮนด์มั่ง
อ๋อก็อยากให้โฟร์แฮนด์เพราะจะได้โฟร์แฮนด์ตรงนี้แบ็คแฮนด์
แล้วถ้าถ้าถ้า
หนีสายแล้วโอเค
ผมก็ไม่ว่าใช่
นี่เป็นไอเดียของไอเดียของเจ้าภาพนะครับเราให้อิสระอิสระเจ้าภาพ
ใช้ไงครับ
ในการใช้มีดครับ
เรา
ให้ระวังเอาเองครับผลคือถ้าขาดก็ ต้องโทษในสิบอันนี้เป็นเบานะครับเบาตัดตัดนะตัดตัดสิบแต้มอันนี้ตัดสองผ่าสองก็คือความรับเรา อันนี้จะคลิก คลิกก็ได้ คลิกแล้วตอนผ่านี่ขอให้ผ่าขอให้เหลือสองเส้นนะครับ
อ๋อท้ายเหรอ
ขอให้เหลือสองเส้นถ้าขาดเส้นใดเส้นหนึ่งขาดศูนย์แต้ม
แต่สนามนี้ถ้าคุณยกปุ๊บ ไม่ได้ติดนะครับ
อ๋ออ๋อเขาวางยาวไว้คือถ้าเกิดคุณผ่าลงไปแล้วคุณขยับแล้วหลอดหลุดก็คือจบกันแล้ว
ใช่
เราจบกัน
เราแบ็คหรือว่ายกนี้ก็ได้ครับ
ก็คือ แล้วก็มาเนี่ย
เราฟันในนี้ก่อนใช่ไหม
โอเค
เรามาให้
ต่อไป ด่านไม้ตั้ง
มันไม่ได้กำหนด
ไม้ตั้งเป็นหน้าสามสองสองชิ้นนะครับเป็นไม้แดงกับไม้เป็นไม้ลูกฟ้ากับไม้
จะแบ็ค
ทั่วไปนะครับ
ถึงจะก็จะแบ็คก็ได้
แบ็คโฮก็ได้
เป็นด่านบังคับนะครับสิบห้าแต้ม ไม้นิ้ว
เป็นไม้ไอ้สะเดาครับสะเดาสะเดาครับ
ไม้นิ้วมีขาด ขาดกับไม่ขาดครับ
ขาครับขาขาให้ผ่านแต่แต่แต่จะให้สิบแต้มไหมเนี่ยถ้าดำ
อ่าขาดได้ น่าจะน่าจะห้าสิบก็พอนะผมว่าห้ากับสิบนะขาดคือห้าไม่ขาด ไม่ขาดคือศูนย์
ครับ
เอาเอายี่สิบแต้มมาให้
ไม่ตั้ง
ไม่ตั้งดีกว่า อันนี้มีห้าแต้มนะครับศูนย์ห้าแต้มอันนี้มีห้าแต้มเหมือนกัน ศูนย์ห้าอันนี้มีสิบแต้มขาดนี่ต้องโชว์ศักยภาพในการใช้มีดนะครับแล้วก็ระวังเสาต้นนี้ด้วยนะครับเราจะภาพเขาวางนะครับ
เราจะวางยาไว้ให้หมดครับ
เขาวางยาวไว้หมดนะครับโอเคแล้วก็มาด่านสุดท้ายจบนะครับมีสามสิบแต้มโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเข้าใจไหม
เข้าใจครับผม
พร้อมไหม
พร้อมครับ
สัมภาษณ์ที่ไหน
ฮะ
ชื่ออะไรมาจากไหน
เฮียหลิวบางแม่ไม้ครับผม
อ่า
มีดครับมีดมีดมีด
เพราะเพราะความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อเกินร้อยนะ
เกินร้อยโอ้
แต่แรงแต่แรงเท่าไหร่แรงเท่าไหร่แรงเท่าไหร่
แรงอ่ะ
แรงสองร้อยเลย
เมื่อคืน
สี่นะ
ลูกเกี่ยว นี่ใช้อะไรครับ
อ๋อ เอช ยู เจ สองครับผม
โอกระบวนการอบชุบ
เอช พี
ให้ประมาณโอ้
เฮียหลิวบางแม่ไม้
อ่ะต่อไปเราชมเฮียหลิวกับอ่าอะไรนะที่ห้าร้อย เด็กอะไร
อันนี้ เอช ยู เจ สอง
เอสยูเจทู อ้าว อ่าเวลาก็อยู่ในมือของท่านนะครับเซตเวลาก่อนนะครับ
เดี๋ยวดูเฮียหั่นให้หน่อย
แว่นตา
เราจะร้องไหม ตรงนี้ใกล้ๆลายครับนี่
เฮเหลียวตา รีเซ็ตตรงนี้นะครับเฮเหลียวที่กดเริ่มแล้วกดอยู่ตรงนี้นะครับเรียบร้อยเฮเหลียวพร้อม
ครับ
อ้าว
อ้าวออก
กรรมการพร้อม
เพราะมันตรง
พร้อมแล้ว ออกนอกสนามอย่า
เชิญลงนอกสนาม ให้เหลือ
โซนโซนอันตรายนี่อยู่มุมนี้นะ อ่า เดี๋ยวเราจะถูกดราม่า เฮ้ยพร้อมแล้วเปิดเวลา เปิดเวลาเอาเองสิครับ
กลับไปแล้ว
อันนี้
หั่นใกล้ๆหน่อย
อ้าวเริ่มเลยใช่ไหมครับ
ก็เอียงเหลียวเริ่มแล้ว
เอาละครับเฮียหลิวกำลังจะเปิดแล้วนะครับ
ด่านแรกนะครับ เอส ยู เอ ทู
นาตีจะไม่เข้าไปอยู่ใกล้มากนะครับด้วยความ
สามสิบแต้มเฮียหลิว
safe เรื่องความปลอดภัยนะครับ
เฮียหลิวสามสิบแต้ม
ก็กำลังจะหลบครับหลบองศามีดนะครับ
เยี่ยม
ต่อไปเป็นด่านหั่นเชือกครับตัดเชือก เยี่ยมครับ
ได้เต็มสิบแต้ม หนึ่งไม่เต็มหนึ่งสองสามสี่กี่หนึ่ง อ่ะได้สี่ครับเพราะว่าหกนิ้วเต็ม
โอ้โหนี่ครับหั่นเชือก
ลงแรก
สี่สิบ มิลหรือสี่เซนโอ้โหคมมากครับ เอส ยู เจ ทู ครับ โอ้โหมีดยาวได้เปรียบนะครับ
ผ่านเที่ยวอาจารย์นอครับอาจารย์นิกอาจารย์ยอ โอ้ยกูเก่งทูได้ขนาดนี้
สุดยอด
เยี่ยขอเสียงปรบมือด้วย
ต่อไปเป็นด่านลูกกอล์ฟครับ
อ่ายี่สิบแต้มด่านบังคับผ่านลูกลูกกอล์ฟสี่ ลูกกอล์ฟสี่ ใจเย็น
เยี่ยม
ได้
เยี่ยม
เต็ม ลบห้า ลบสิบลบสองแต้มลบสิบ
งานถนัดของเฮีย
แต่เปียกแล้วครับด้ามมีดเปียกแล้วครับยกด้ามไว้ที่เฮียอยู่ได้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 น้ำแตกให้หมดนะครับตัดฝั่งนี้ เอาโอเคเอาจัดไป ลบ
ยอด เยี่ยม
ไม่ได้ลบ ลบ
นี่ครับเพราะว่ามันมีแรงยืดหยุ่นนะครับมีแรงยืดหยุ่น
ลบสิบ ตอนนั้นเหลือลบหนึ่ง
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมโอ้คมมากครับ
ลบ
ต่อไปผ่าอีกสี่หลอดครับ
อ่ามาชมผ่าหลอดครับ หลอดยกคือจบกันลบอีก ลบห้า ใจเย็น ไม่ต้องรีบครับมีเวลาให้เยอะครับ มันยังไม่หลุดเอาได้ครับเอาได้เพราะว่า เฮ้ยไปแล้วถ้าอย่างนี้ไปแล้ว
เวลาเยอะครับเฮีย
เวลาเหลือเยอะสามร้อยนาทีไอ้สามร้อยวิ
สองนาทีเอง
อืมอืมเดี๋ยวนาติต้องขยับมาก่อนครับไม้ตั้งนะครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับไม้ตั้ง
ลบยี่ห้า
ครับ มา
เฮ้ยลบยี่สิบ
โอ้โห
ต่อมาไปตั้งต่ำเนี้ยต่ำ มาดูว่าตอนนี้เฮียอยู่แชมป์
ต้องถอยมาไกลหน่อยเดี๋ยวเวลาตัดต่อนาติจะซูมให้ไปดูใกล้ๆนะครับ
โอ้โห สมควรแล้วล่ะเวลาสามร้อย
save save เรื่ององศาครับทิศทางของมีดครับ เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ นี่ครับไม้รบฟ้ากับไม้กระถินนรงค์นะครับ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ
ยูเจทูนะครับเฮียหลิว กระบวนการอบชุบ เอช พี ย่อมาจาก High Performance ประสิทธิภาพสูงสุดว่างั้น สงสัยไปอบชุบบนยอดตาลนี่ สู้สู้พี่หลิวสู้สู้พี่หลิวสู้ตาย พี่หลิวไว้ตายสู้ตายสู้สู้
เฮียหลิวอายุหกสิบกว่าแล้วนะครับนี่ ใจสู้ครับ สุดยอดของนักสู้ครับ
เหลือเวลาเยอะแยะครับอีกสองนาที
เฮียหลิวแห่งซุ้มบางแม่ไม้ครับ
เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนได้ไหมครับพักเหนื่อยก่อนได้ไหมครับ หายใจก่อนหายใจก่อน ที่หมายอะไรหน่อยเอ้ย
ไม้หน้าสามเวลาประกบคู่ครับมันจะมีแรงยืดหยุ่นนะครับเวลาฟัน แผ่นสองเล่มที่สองนะมันจะมีแรงซับแรงต้านไว้นะครับ
ฟังยังไงฟัง เอ จูเจทู ก็ยังมาดีแล้วมาได้สวยงามครับ สวยงาม
ที่สำคัญนะครับ
เราไม่ทุบนะครับเราไม่ทุบหายใจ
เพื่อนๆเห็นแขนข้างซ้ายไหมครับทุกคนจะต้องเก็บแขนไว้ด้านหลังนะครับทุกคนเลยครับ safety นะครับและทุกคนจะต้องใส่แว่นนะครับ ต้องใส่แว่นและที่สำคัญมีดจะต้องมีสายรัดนะครับข้อมือ
เรียบร้อยไม่เร็วห้าแต้มกับสิบห้าแต้มกับศูนย์แต้มขาดห้า
ต่อไปเป็นด่านไม้นิ้วครับ
ลบห้า มีห้ามีห้ามีห้ากับศูนย์ห้า ขีดก้าถึงขีดก้าขีดก้า
เยี่ยมไปกระดาษครับ
โอ้
โอ้สุดยอดเหลือหนึ่งแผ่นครับ
ห้าแต้ม
ต่อไปเป็นด่านปิดครับ
ลบห้า
ด่านปิดไม้นอนหน้าสามอีกสองเล่มครับ
เวลาเหลือเพียบครับ เรียนรู้จากบางไม่ไม้ครับพิชิตด่านสุดท้ายหรือไม่ ร่วมแข่งขันของมาทุกสนามครับด่านนี้เป็นด่านปิดเกมของเอหลิว นี่เป็นเรือ เอส ยู เจ ทู นะครับกระบวนการอบชุบ เอส พี ไฮโปรหมายเลขผ่าน ต่อไปหมายเลขสองครับ
แหวกแล้ว
ไปงานไปงานไปงาน ไปงาน ไม้ลบป้าป้าป้า ไม้ลบป้า ตัว บ้า
นี่แหละครับคือไม้ลบฟ้านะครับ
หายใจได้หนักแล้ว เจอไม้แล้ว
แล้วได้แล้วอะไรกัน
เดี๋ยวพิจารณาตัวมีดนะครับตอนนี้ตอนนี้ไม่ข้าวโพดมองเห็นแล้วนะครับหายใจลึกๆครับตอนนี้เหลือเวลาอยู่
วนแหลกกระโดดแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ๊ะหกนาทีหกนาทีตอนนี้ถึงแล้ว
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
และนี่ครับด้านหลังของนาตีนะครับเป็นบรรยากาศการแข่งขันมีดอีเน็บและมีดฟรีสไตล์นะครับสนามสิบครับที่จังหวัดแพร่เป็นเจ้าภาพในการจัดนะครับ ครั้งหน้าครับสนามต่อไปครับจะจัดที่ไหนครับเดี๋ยวนาตีจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกทีนะครับว่า รูปแบบการจัดงานจะเปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับแล้วก็จัดที่จังหวัดอะไรและใครเป็นเจ้าภาพครับส่วนวันนี้นาตีต้องขอตัวลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ